ครับนี้เราจะมาสร้าง PLC Ladder ใช้ ไฟจราจร 3 ดวงนะครับ แดงเหลืองเขียวนะครับไล่ไปนะครับ แรกเลยก็จะใช้คือ timer นะครับ timer on นะครับ ตั้งให้เป็น timer 0นะครับ ให้สีแดงติด 3 วินะครับ ไป 5 วินะครับ อันนี้อ้างอิงจะมี timer อยู่ 3 ตัวนะครับ เราจะไปอ้างอิง timer ตัวที่ 3 นะครับ common อันนี้อ้างอิง timer ตัวที่ 0 นะครับ อ้างอิง timer 0 นะครับ เป็นไฟสีแดงนะครับ ให้เป็น output 0 นะครับ ตัวถัดมานะครับ อ้างอิง timer 0 นะครับ เมื่อ timer 0 หยุดทำงานก็มาให้ timer ตัวที่ 2 นะครับ หรือ ในที่นี้ก็คือ timer 1 นะครับ timer ตำแหน่ง timer 1 นะครับ นะทำงาน ซึ่งจะ ให้สีแดงให้สีเหลืองติดนะครับ ให้ติด 3 วินะครับ ก็อ้างอิง timer ตัวที่ 1 นะครับใส่ timer ตัวที่ 2 หรือ timer 1 นะครับ เพื่อไปคุม ไฟสีเหลืองนะครับ สีเหลืองจะเป็น output 1 นะครับ ให้พอก็เพิ่มนะครับ อันนี้จะไปอ้างอิง timer 1 นะครับ อ้างอิง timer 1 หรือ timer ตัวที่ 2 นะครับ ก็หลังจาก timer ตัวที่ 2 ไอตัวที่ 2 หรือ T1 ทำงานก็ ให้ timer ตัวที่ 3 นะครับ ทำงานนะครับ อ้างอิง timer ตัวที่ 2 นะครับ เมื่อ timer ทำงานก็มาสั่งให้ ไฟสีเขียวทำงานนะครับ Output ตัวที่3นะครับ ครับลองรันดูนะครับ อ๋อยังไม่ตั้งนะครับ เรายังตั้ง3ตัวนี้เรายังไม่ตั้งนะครับเราตั้งเป็น value ให้ติดสัก7ก็ได้นะ7สีเขียวนานหน่อยนะครับ เพิ่มนะครับ เริ่มต้น อ้างอิงผิดนะครับ อ้างอิงผิดนะครับต้อง T1 นะครับตัวนี้นะครับ ต้อง T1 ได้มานะครับ T0 T0 นะครับ T1 ก็มาอ้างอิงตรงนี้นะครับ อันนี้ก็อ้างอิง T2 นะครับ T0 นะครับอันนี้อ้างอิง T1 นะครับ อันนี้ต้องอ้างอิง T1 นะครับตัวนี้ครับ timer ตัวที่1นะครับ แล้วก็ตัวที่2ไปตัดตัวนี้นะครับความหมายนะครับ เหลือง แดง ครับ